กี้นี่เป็นยังไง
ไว้คิดมันมาได้เลยว่ามา
มันมันมาเอง
งั้นเรียกผมมาเสียกันไหน
เมื่อวาน
เมาเราตั้งเศร้าคนแอดแอดแอด
เมื่อวานเอาเอาไว้
มันมันมาเอง
มันมันมาเอง
เราอยาก
เราภูมิใจยังไงใช่ไหมสิเสก
มาเอง
เออเราภูมิใจ
เราเป็นห่วง
เราเรามาเลยภูมิใจแล้ว
นี่แหละ หมอเทียอย่าไปลบลู่ของมันเนี่ย
พวกเราคือสิดีใจกันอีหลีเลย
มา
เอา วันนี้
คุยเจ็ดคนก็ได้ท้ายไว้เนี่ย โอ้บักอันนี้
พี่น้องพี่น้องลูกหลานของผมก็ดีเราก็จะว่าโอ้
มาหาส่ง
ว่าญาติของลุงมหารมันมีเสียง
เออมันยัง
เนี่ย
มันยังต้องมันมันยังว่างกันอยู่ตัวเราก็จะ เราอาจจะดีใจกันได้เพราะว่ายังไม่เจ้านี่มันยังไม่ต้องแตกกันมันบอก
อ๋อแล้วก็ทำที่ละ
มันมีลงได้มันของไม่เห็นไม่ใช่จะลบหลู่
รับ
เออมันเข้าได้ออกได้ของไม่เห็นน่ะ
เห็นมาฮะมัน
เสีย
นี่ละ
เอออันนี้
เราเป็นครับ
อันนี้เนี่ยเนี่ยอะไรนะ
ครับอันนี้แน่นอน
เวลาถ้าพอเราสอนมาดีสอนลูก
ที่มาลีเขาเขาไม่ค่อยเสียเนี่ย
ว่า ผมยังนี้เราพยังไปซ่อมมันมันยังนี้
แต่เมื่อกี้เราก็บ่มีอย่างเนาะ
เราซื้อดอกกันนะ
มาบ่มาแล้วมาล้มอยู่นี่ก็ห่วงบักท้ายห่วงบักท้ายอันนี้ก็
อันนี้อันนี้ก็หนาเสียอยู่
เออ มาที่นี่
มันมันระหว่างมีทั้งดีทั้งลาย
แม่น มาที่นี่ มาเห็นบ่ห่วงคอยที่ลูกขึ้นมาโอ้บักคันนี้ตัว
แต่อันนี้บ่เสียเพราะว่ายายนางเราสัมผัส
เออ
หนวดเขาหนวดผมได้
แต่ว่า
บักไดไอ้บักได
กูห่วงบักท้ายกูห่วงบักท้ายนี่
บ่บ่บ่ห่วงบ่ห่วงนี่นะ
บ่
บ่ห่วงไอ้ไอ้
แล้วถามทำไมอันนี้บักเบิ้มแล้วเราข่อยไปอันนี้ไผเนี่ยเราจับหัวจับผมจับรูปทรงหน้าเรารับตาเนาะเราก็ว่าบักเล็ก แต่อันนี้ยังบ่ปานใด
แต่แต่ว่าตามหาบักท้ายกูห่วงบักท้าย
เออเอออันนี้อันนี้มีส่วนอยู่
อันนี้มีส่วน
รู้ครับ
มันว่ามันเจ๊ก
บ่อีมาลีเมื่อวานมันลงอยู่เสาเนี่ย
ผมไม่เดียวเห็นเขาเจ้าผมกัน
กูห่วงบักท้ายมันจะเป็นยังไง
ผมบักเจ๊กตลอดล่ะ เราเราเราเป็นห่วงบักเจ๊กตลอดล่ะ
เราบอกแล้วเราเป็นห่วง
เอ้าตั้งแต่บ้านหลังนี้เนาะ
มันมีบ้านของเขา
แต่บ้านเรา
ตั้งแต่บ้านหลังนี้เนาะ
แต่บ้านเราเราก็ยกไป
ก่อนเราก่อน ทุกคนน่ะทั้งทั้งเฒ่ายายเฒ่าพ่อเราเราก็เห็นบ้านหลังนี้
ก็เราละ บ้านกับบ้านเรานั่นน่ะ เรายกไปให้บักเจ๊ก
เราจกไว้
เป็นสองพักบ้านสองพัก
บ่บ่ต้องมีพักหรอก
ว่า
บ่บ่
หลังแรกเนี่ยก็เก่า
นั่งก่อนเดี๋ยวผมไป
บ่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 ต้องยก
ว่าวันสวงวัน
บางที
สมัยพวกกันนี่
บางทีเราบางทีมันก็มาอยู่นี่หรอก มันเออ
ถ้ามันตัดบกม่วง
อยู่บ้านอยู่คนอยู่ในเมือง
แถวหัว
เทพแล้วคนเฮา
ม่วงกระหลอดมั้งเป็นเตะ
บ่หลายอย่างรองนี่ยังอยู่แถวหัว
คนนี้ไงอย่างเงี้ยผมจำได้
อยู่แถวหัว
อ่ะมันหอดผมมาติดแล้วนะ
เอ้าหนวดคอยบ่ทันแหงอยู่นี่
ตัวกันดอก
บ่ตัวดอกไปตัวยังตัวยังมีประโยชน์
มีเลย บ้านเราก็มี มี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 
ตัวผู้ใหญ่ยังมีประโยชน์บ่หาแต่แนวบังว่ะ
ไม่ได้ใช้ ไม่ได้
เออแล้วไปคาราโอเกะเลย
จะตั้งแต่ว่าหาแต่ยังบัง
บ่หาแนวบังดอก
นี่ตรงนี้ล่ะ มีก็
มีหมูมีมีนั่นแหละเจ้า
บ่มีก็ต้องอัศจรรย์ล่ะ
หมูมีมีแหละเจ้าเปิดแล้วเจ้าไอ้ผู้ใดบ้านได้แล้ว
ว่าอันนี้มันเปิดไม้เปิดนี่ไว้เปิด
บ่อยากมันมันหาเหตุการณ์แบบที่บ่มีนะต้องเก็บบันทึกไว้
เอาให้เงินลูกแล้ว
เดี๋ยวเสียงไอ้ไอ้ยุ่ยมาไอ้นี่ก็ได้หรอก
ให้เงินลูกแล้ว ยาม
เขายังมีเสียงอยู่แล้ว
บ่น่ะเฮา
เอาเอา
เดี๋ยวเห็นบ่ล่ะ
เขาตัวนั้นก็ได้
เห็นนับเงิน
เขาได้ภาพ
ข้างละสามร้อยสิมาให้ไผบ่อีกจังน้อยริ้วเข้ามามันขึ้นกากๆเนาะ
ให้บักกันนั้นให้บักเก๊ก
เป็นห่วงเก๊ก
เออให้ให้บักบอยแล้วมาสิว่าให้บักเก๊กเอก
เราเป็น
แม่บักเก๊กกันเลย
เราเป็นห่วงคนเราเราเราเห็นกับตาแล้ว ตอนเราสิหมดบุญเราก็ฮู้ว่าบักเก๊กมันวันอะไรอย่าง
ยาของโตนั่นน่ะเขากินแล้วถามคนแพงถามคนแพง
ผู้แพงถ้าผู้แพงก็ยังกิน
เออ
เฮียเฮียเฮ้ย
ไม่งั้นแตกกันนะครับว่าว่ามันจะแตก
ประมาณประมาณเป็นกับอาทิตย์แหละ
มาร่วมกันอยู่เนี่ยมื้ออื่นเราจะได้เงินอีกอยู่
เออเออเออ
ซื้อซื้อน้องเขากันเลย
บ่ทันซื้อดอก
นะ
เงินอีหยังก็เงินอีหยัง
บ่ซื้อมันที่ได้
อ๋อหวยเงินหวยเลยเนาะ
เออฮู้อยู่ว่าเงินอีหยังก็
ฮะซื้อตัวไหน
เออ
บอกน้องบอกน้องนะ
ซื้อเก็ด